ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันง่ายๆ สบายๆของดิฟเลยนะคะ ซึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านตามปกติเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงครีมกันแดดกันนะคะ วันนี้ดิฟหยิบยกครีมกันแดดขึ้นมาให้ดูกัน1ตัวนะคะ ก็คือเราจะมาลองใช้ด้วยกันเนี่ยแหละเนาะ ก็พอดีมีโอกาสได้มาทดลองนะคะ เพราะว่าเป็นขนาดทดลองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าครีมกันแดดตัวนี้คือตัวไหนกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดด Sulwhasoo UV Wise Brightening Multi Protector นะคะ SPF ตัวนี้นะคะจะเป็น SPF 50บวก PA 4บวกด้วยกันนะคะ ในลายนี้นะคะเขามีด้วยกัน 2 รุ่นนะคะ ทุกคนรุ่นที่ได้มาเป็น Creamy Glow นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขนาดทดลองนะคะ ก็คือ not for sale เนาะไม่ได้ขายนะคะ Make in จะเห็นเลยว่าเป็น Make in Korea นะคะ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ 5 ml ค่ะ เขาจะมีขายตั้งแต่ประมาณ 10 ml 30 ml แล้วก็ 50 ml นะคะ ถ้าดิบจำไม่ผิดเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบขนาดเล็กๆเลยนะคะ กันแดดตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจะมอบความชุ่มชื้นนะคะ เพิ่มความกระจ่างใส ให้ผิวเนี่ยดูมีชีวิตชีวานะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าผิวเราแห้งนะคะ หรือว่าคนที่มีผิวแห้งนะคะ ต้องการความชุ่มชื้นในช่วงฤดูหนาว หรือว่ามีผิวแห้งตามปกตินะคะ ก็สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยครีมกันแดดตัวนี้ แล้วก็บำรุงไปในตัวได้ด้วยค่ะ จะทำให้ผิวดูเปล่งประกายนะคะในส่วนของ ingredient ของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดิบจะขึ้นให้ได้ดูกันเลยนะว่ามีส่วนประกอบส่วนผสมของอะไรบ้างนั่นเองค่ะ เพื่อนๆจะได้เอาไปตัดสินใจในการใช้กันนะคะ กันแดดตัวนี้นะคะจะช่วยสร้างเกราะที่แข็งแรงป้องกันผิวนะคะ อาทิเช่นรังสี UV นะคะ หรือว่าป้องกันแสงสีฟ้าเป็น Milky Tone Up นะคะ ปกป้องผิวเพื่อให้ผิวผ่อนคลายนั่นเองค่ะ เอกสิทธิ์เฉพาะของ Sulwhasoo เนี่ยนะคะ ก็คือจะมีส่วนผสมของเปลือกมัลเบอรี่นะคะ ผลมัลเบอรี่ โพลีแซคคารายจากโสมขาวนะคะ แล้วก็ผลพลัมแล้วก็รากกาวแคปนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาจะช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวนะคะ ลดสีเมลานินให้ผิวยาวนานกว่าที่เคยนั่นเองค่ะ หลังจากที่ดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทาบนผิวหน้ากันนะคะ ก่อนอื่นเรามาซูมดูกันผิวหน้ากันก่อนนะคะ ว่าผิวหน้าของดิฟนะคะก็จะมีรอยจุดด่างดำนะคะ บ้างเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรอยที่ดิฟเพิ่งจี้ขี้แมงวันไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ดูคลิปวิดีโอจี้ขี้แมงวันก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวมารอดูผิวหลังลงครีมกันแดดดีกว่านะคะ นี่นะคะ 2ข้อนิ้วแบบพูนๆเลย 5 ml 2 ข้อนิ้วดิฟคิดว่าน่าจะทาได้ประมาณ 2-3 ครั้งก็น่าจะหมดหลอดนะคะ ดิฟลงครีมบำรุงมาแล้วนะคะ ครีมบำรุงช่วงนี้บนผิวหน้าของดิฟยังใช้ตัวเดิมที่เพิ่งรีวิวไปก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าผัดใช้ทีละตัวนะคะ อยากรีวิวตัวต่อไปก็คือต้องแบบพักหน้าทีเดียวจะได้รู้ว่าตัวไหนแพ้ตัวไหนไม่แพ้ตัวไหนถูกกับผิวหน้าตัวเองนะคะ ก็เลย ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวใช้นะคะกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นแบบ tea tree oil อะทุกคนนึกออกไหมมันจะเป็นเหมือนกลิ่นดิบเคยใช้ไม่ใช่เคยใช้สิดิบใช้ โทนเนอร์ตัวหนึ่งอยู่อะแล้วก็เป็นtea tree อะค่ะเป็นกลิ่นชาเขียวอะเป็นกลิ่นชาเขียวผสมมิ้นท์อะไรประมาณนี้ค่ะเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยนะดิบไม่รู้ว่าคนอื่นอะเขาใช้แบบเจ้าตัวเนี้ยกันเยอะขนาดนี้ไหมอะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น กันแดดที่เป็น milky tone up อะค่ะคือมันจะทำให้ผิวสว่างขึ้น bright ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วดิบก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะหรือว่าเขาใช้เป็นแค่ tone up ก่อนแต่งหน้าเฉยๆมีใครใช้เป็นกันแดดอย่างเดียวไหมถ้ามีใครใช้เป็นกันแดดอย่างเดียวตัวเดียวเลยก็บอกดิบหน่อยนะคะดิบก็อยากรู้ว่า ถ้าแบบใช้เป็นกันแดดตัวเดียวเงี้ยมัน work ไหมเนาะเพราะว่านี่ดิบก็เพิ่งลองใช้เหมือนกันนะคะเพิ่งได้มาเลยก็คือซื้อของอย่างอื่นแหละแล้วก็แม่ค้าเขาแถมมาให้อะเราได้มาเป็นแบบอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันห้ามขายอะเนาะเขาก็ น่าจะเอามาให้เราทดลองเป็นการแอบป้ายยาถ้าเผื่อถูกใจเราจะได้ไปอุดหนุนเขาอะไรประมาณนี้นี่ก็จะเป็น finish ผิวนะคะจากกันแดด Sulwhasoo UV Wise Brightening Multi Protector รุ่น Creamy Glow นะคะ ซึ่งเขามีเคลมด้วยนะทุกคนว่าเหมาะกับทุกประเภทของผิวนะทุกคนแต่ว่าดิบบอกไปแล้วเนาะตั้งแต่ต้นคลิปว่าเขามีด้วยกัน2รุ่นซึ่งอีกรุ่นหนึ่งอ่ะเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองได้นะไม่จำเป็นจะต้องใช้รุ่น Creamy Glow นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยสามารถใช้ได้กับทุกคนซึ่งต้องเป็นคนที่ต้องการความเปล่งประกายของผิวแบบความ bright อ่ะความแบบ glow ความฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเลือกใช้ได้เลยนะคะแต่ว่าส่วนตัวดิบ ไม่ได้คิดว่าแม่ค้าเขาจะเลือกตัวนี้มาให้เพราะว่าดิบเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วแล้วถ้าดิบเลือกซื้ออะไรเงี้ยกับ2ตัวนั้นดิบก็คงจะเลือกซื้อรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราผิวแห้งมากเราก็คงจะไม่ใช้ไอ้ตัวที่มันแห้งกว่านี้เนาะก็คงเลือกผิวฉ่ำแบบนี้ต่อมาเราจะมาพูดถึงในส่วนของราคากันนะคะเพื่อนๆราคาเนี่ยเหมือนดิบจะบอกไปข้างต้นว่าเขามีด้วยกันประมาณ3ขนาดนะคะขนาดแรกจะเป็น 10 ml นะคะ 10 ml เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนะคะแล้วก็30 ml เนี่ยจะอยู่ที่พันนิดๆนะคะแล้วก็50 ml นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทค่ะไม่มั่นใจราคาแน่ชัดนะคะแต่ว่าอยู่ในเรทราคาประมาณนี้นะคะอาจจะขึ้นหรือลงกว่านี้นิดหน่อยเนาะยังไงเพื่อนๆถ้าใครสนใจเจ้า Sulwhasoo รุ่นนี้นะคะที่เป็นครีมกันแดดก็ลองเอาชื่อรุ่นนะคะที่ดิบขึ้นไว้ตรงนี้นะคะไป search ดูนะคะเพราะว่าก็เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับผิวที่ทุกคนควรจะใช้ควรจะมีกันแดดนะคะไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ตามดิบจะย้ำเสมอว่าไม่ว่าจะใช้กันแดดยี่ห้ออะไรก็ตามนะคะเพื่อนๆควรใช้ค่ะจะ SPF มากน้อยไงก็ควรทากันแดดทุกวันนะคะยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะอยากให้ดิบรีวิวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะคลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ